โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในเกม FIFA ONLINE สี่ เช่นเคยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับก็วันนี้ผมจะมาลองซื้อแชมเปี้ยนพาสดูครับผมซึ่งช่องผมนี่ยังไม่เคยซื้อเลยนะครับแต่ดูแล้วน่าจะคุ้มนะสำหรับแชมเปี้ยนพาสนะครับผมผมจะซื้อเป็น สามร้อย บาทนะครับผมทุกคน เอส วี พี สิบเอ็ด วันแล้วก็มีลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะน่าสนใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีได้โทเค็นมาหนึ่งร้อยอันมาหมุนนะครับผมก็เดี๋ยวลองซื้อมาดูเลยแล้วกันนะผมว่าจะคุ้มหรือเปล่าสำหรับสามร้อยบาทของเราในวันนี้นะโอ้ได้คะแนนด้วยรู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้หมุนนานมากเพราะว่าน่าจะรับของเยอะ <laughs> มีการ์ดบวกแปดด้วยนะสามวันสอง สองอันนะ อี บี เอส เดี๋ยวเรามาหมุนโทเค็นก่อนดีกว่าครับสิบห้า สิบใช้โทเค็นสิบห้าอันต่อครั้งนะตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบโทเค็นมาดูกันนะผมว่า หมุนได้เต็มช่องหรือเปล่านะ หนึ่งร้อยแปดสิบอันนะทุกคน นี่ผมก็ยังไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะแต่หมุนไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้คืออะไรครับ รับรางวัล มี เอ็ม ซี ยี่สิบ ยู ซี แอล อี บี เอส เก้าสิบเจ็ดบวกห้านะหนึ่งชิ้น แล้วก็ ซี พี สามพัน คู่มือขั้นต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น Special Cat อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้เป็นสุ่มโค้ดหรือเปล่า อ่ะ รับมาก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่น่ามีอะไรสนใจมากมายนะครับ มีแค่การ์ดลุ้นบวกห้าเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมว่าผมว่าเราเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่าสำหรับสามร้อยบาทนะ ไปดูกันนะครับผม มาครับผมทุกคนก็หน้าตาของแชมเปี้ยนพาร์ทก็มีประมาณนี้นะ ของก็เยอะพอสมควรนะครับผม เอส วี พี ก็เช่นกันครับเอาหรือว่ามันแหลกวะนะ เอส วี พี อันนี้ก็ เอส วี พี เอส วี พี เยอะเกิน เดี๋ยวเรามาดูครับ ที่จริงผมรับ เอส วี พี ไปหมดแล้วนะ มาดูกันว่าได้ เอส วี พี เนี่ยมากี่วันนะครับสามวัน หกวัน เก้าวัน สิบวัน สิบเอ็ด วัน ได้ เอส วี พี มา สิบเอ็ด วันนะครับตามนั้นโอเคเตอรี่เนี่ยไม่มีนะเดี๋ยวดูเงินกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้ สองพัน เอ็ม ครับ หนึ่งพัน อันนี้ หนึ่งพัน อันนี้ สี่ร้อย เอ้าเดี๋ยวไอ้ที่บอกว่า สี่พัน เอ็ม อะทำไมไม่เห็นได้เลยเริ่มจาก เก้าสิบแปด เลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม อี บี เอส เก้าสิบแปด บวกนะครับ นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ซะอีกนะ เพราะว่าอยู่จะคุ้มอะไรขนาดนั้นโรแบร์ปีเลส แต่เก้าสิบเก้าอ่ะเก้าสิบแปดอีกหนึ่งใบครับ ยี่สิบ ยู อี บี เอส เอ็ม ซี เดินเฟอร์รันตอเรสเนี่ยมีบวกแปด อี บี เอส สองตัวนะครับอ่ะเหลือเก้าสิบแปดอีกหนึ่งครับโอ้โหนึกว่าจะคุ้มกว่านี้ครับน่าจะวิเคราะห์มาตั้งแต่แรก <laughs> ไม่น่ารีบซื้อเลยนะครับ ให้มาแค่ สี่พัน กว่า เอ็ม นะประมาณ สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อย เอ็ม นะทุกคนประมาณนั้นตังเพียวๆมาดูนะผมว่าเราจะเปิดการ์ดคุ้มสักแค่ไหนนะครับแล้วไอ้คูปองลดภาษีคูปองลดภาษี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะไม่ได้นะใช่ไหมไม่ได้ครับอ๋อนี่มันรวมกันใช่ไหมในห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ น่าจะใช่นะแยกมาแบบนี้นะนึกว่าจะให้แบบลดภาษีมาเลยอะ โอ้เขียนไม่เคลียร์เลย จี เอ็ม อะไรกันครับเนี่ยโอ้เขียนให้กูงงซะงั้นหรือว่ามีกูหรือว่ามีผมงงแค่คนเดียว <laughs> มีกูโง่อยู่คนเดียวเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โห น่าจะอ่านให้เคลียร์ครับรีบเกินครับ แต่ละตัวเนาะไม่เห็นแววคุ้มเลยนะท่านผู้ชม อี บี เอส เก้าสิบเก้า ครับเก้าสิบเก้ายังเดินครับไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ อ่ะลุ้นตำนาน เห็นคนเขาเปิดได้ตำนานเยอะมากไปนี้ตำนานมาหน่อย โอ้โหไม่มาครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้ใครวะ คิมมิดนะครับผม คิมมิดร้อยสองนะแต่ร้อยสองทำไมมันถูกอย่างวะ เจ็ดสิบแปด เอ็ม อ่ะอันนี้ร้อยเอ็ด อี บี เอส ธรรมดา ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย เบคแฮมมา โอ้โกข้ามเลยแล้วกันนะ อาคีเฟนเยฟเยเคเหมือนจะไม่คุ้มอะไรเลยนะทุกคนเนี่ยมาต่อที่เก้าสิบสองก่อนแล้วกันนะทุกคนสามถึงห้าครับสุ่มนักเตะบวกห้าปีไหนคุ้มมาน่าจะ วี ที อาร์ ใช่ที่ stat เยอะ บี โอ อี บี โอ อี มีใครแพงเปล่าวะ กองหลัง อือหือบวกสี่ สิบสาม เอ็ม stat เก้าแปดอ่ะเก้าสิบสองอันนี้ปีน้อยหน่อยปีน้อยลงมาหน่อยนะบวกสามถึงบวกห้า วิ่งมา ยู พี สวย ใครวะกองหน้า อือหือโคเน่ อ่านผิดขอไปด้วยนะ โอ้โห stat ร้อยเอ็ดเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยมาตัวปังๆหน่อยเวอร์วังอลังการสักตัวดิเอาให้กูเฮดิ โอ้โห สามร้อยเลยนะเพื่อนปีฮอตครับ ลูลองบอง บวกห้าโอ้โหสามร้อย เอ็ม ครับ ขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย stat น้อย stat ร้อยเอ็ดเอง อันนี้มีสี่ใบเลยนะทุกคนเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน เปิดรวดเดียวเลยนะครับไป ลุ้น อี บี เอส บวกห้าครับผม ไม่แน่ลูกากูอาจจะมาอีกคลิปนี้ ไม่ใช่แล้วเบอร์ยี่สิบเอ็ด อืมไม่ใช่เรื่องดีแน่สเปนมาเจอราดโมเรโนไม่ใช่โมโรต้า ตอบอย่างมั่นใจครับอือหือนอกนั้นบวกสี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมไม่เห็นคุ้มเลยวะทุกคนหรือว่าผมเลือกทางที่ผิดวะ โอ้โหแปดสิบแปดก่อนแล้วกันบวกสามถึงบวกหกครับผมพันล้านมาสักตัวดิเพื่อน โอ้ประตูข้ามเลยแล้วกัน เดโก้โลเปสบวกห้ายังดีที่ให้บวกห้ามานะเก้าสิบหกครับบวกสามถึงบวกห้า เอ็ม ซี ยี่สิบ ยู ซี แอล อี บี เอส อี บี เอส มาดิ อี บี เอส อื้อหือ อันนี้น่าจะเป็น ยู ซี แอล นะ ซานโช ยู ซี แอล ไม่น่าเก่งนะโอ้บวกสี่ด้วย ชิบหายไม่มาบวกห้าละเฮ้ย what the fuck อ่ะ อี บี เอส แล้วกันคัดรายการหน่อย อี บี เอส top ร้อยครับคัดร้อยชื่อเชียซ่านะน่าจะแพงที่สุดนะครับผมตัวนี้ สามพันหกร้อย โอ้ตัวถึง พัน เอ็ม มีไม่กี่ตัวนะทุกคนถึงแค่โรนัลโดนะครับจัดไปมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ พันล้านเชียซ่า ไม่ใช่แล้วใครวะน่ะโอ้โหกองหลังด้วย ลูดิเกอร์เก้าสิบสี่ เช็ดคก โอ้โห ทำไมมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะน่ะมา สุ่มบวกสามถึงบวกหกครับบวกหกต้องมาแหละ อี บี เอส อะ อี บี เอส บวกหกต้องมาแหละคลิปนี้ต้องแตกแล้วแหละเพื่อน สวย อี บี เอส เบอร์ยี่สิบสอง ใครวะกองหน้าตัวเป้าอย่าบอกนะอู้ว่าแล้วเวลเบกอุ้ยพันเจ็ด ได้อยู่ได้อยู่บวกหกก็ได้อยู่เวลเบก เรื่องโอ้โหเมื่อกี้เห็นหน้ารู้เลยครับ เดี๋ยวนี้เวลเบกครับผมโอเคขายได้ครับตัวนี้น่าจะขายได้ครับ stat ดีอยู่นะต่อไปเป็นเก้าสิบสองนะ บวกห้าครับ ไปสองชิ้นเลยครับ ไม่ต้องลีลานะครับผม แอล เอช มา อังกฤษอีกแล้วสมอลลิงเอ้ยไม่ใช่ดิเฟอร์ดินานด์ครับผมโอ้โหแต่กากมากครับ โอ้โหแววเกลือเค็มปี๊ดเลยนะครับผมใครที่จะซื้อแชมเปี้ยนพาร์ทครับดูคลิปนี้ไว้ครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ โอ้โห สามร้อยไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าได้มาสี่พัน สี่พันเจ็ดนะแล้วก็ได้เวลเบกมาเมื่อกี้รวมๆนะถ้าขายได้ไม่รู้เท่าไหร่เราค่อยสรุปทีหลังแล้วกัน เฮ้ยเซดอฟร้อยหกครับพันเก้าเอาเรื่อง เฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องอยู่ครับทุกคนตัวนี้เอาเรื่องครับ ตัวนี้เอาเรื่องครับในรูปหัวโล้นนะ แต่ตัวจริงมีผมนะทุกคนพันเก้าครับตัวนี้น่าจะขายได้ครับ stat ร้อยหกอะไรตีบวกของคนรวยกันครับผมมาเก้าสิบเจ็ดแล้วกันห้าสองชิ้นนะเปิดทีละชิ้นแล้วกันนะผมมีลุ้น อี บี เอส หยุดอยู่นะครับผม ใบนี้โอ้ลิ้นพันติดติดขัดขัดอีกแล้ว ยู ซี แอล เยอรมันกุนดกไอ้ฮูเมลโอ้โหเห็นเขานึกว่ากุนโดกันเมื่อกี้ โอ้โห ยังดีนะที่มีคาเลนเซดอฟ ยังมีเซดอฟกับ เวลเบกมาอยู่นะครับไม่งั้นนี่เกลือเต็มๆครับทุกคน อาร์ตูโรวีดาว ตัวนี้ไม่แพงครับ สามร้อย เอ็ม อือหือแต่ละตัวเนาะหนักๆทั้งนั้น โรคไตถามหากันทั้งนั้นนะครับ ไปไม่ต้องคัดไม่ต้องดูอะไรแล้วมีช้าครับมีกระตุกนิดนึงครับผม ชีซ่าต้องมาแหละเพื่อน อังกฤษ กองหลังอีกแล้ว อือหือ ทำไมได้แต่กองหลังวะน่ะมันล็อกผลหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ก็ลูดิเกอร์อันนี้ก็จอห์นสโตนอะไรวะ มาเก้าสิบสามสุ่มห้าถึงเจ็ดครับผม บีเยอะมาก ใบสุดท้ายแล้วความหวังแล้วตัวความหวังแล้ว โอ้โห บี โอ อี ถ้าบวกเจ็ดมาก็ดีนะ ฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม โอ้โหกองเต้บวกหก โอ้โหแบบนี้เฮี้ยจัดครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะเดี๋ยวลองเปิดบวกแปดดูดิว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่านะมาดูการ์ดฟรีว่าจะเกลือหรือเปล่านะ ขนาดการ์ดฟรีนี่จะเกลือหรือเปล่านะ อืมเนวิลนะครับ อันนี้เกลือไหมไม่รู้นะแต่สำหรับว่าส่วนตัวนะเกลือครับ การ์ดการ์ดเช่าอย่างเกลือครับอ่ะมาสรุปนักเตะกันนะผมว่าเราเนี่ยได้มาทั้งหมดกี่ M นะครับผมตอนนี้เขาเล่นเซดอฟนะมีคนตั้งซื้ออยู่ที่ สองพัน M นะทุกคนแล้วก็เบลเบกเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย มีคนตั้งขายสูงสุดด้วยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวผมสรุปก่อนว่าในนักเตะที่เปิดมากี่พัน M นะครับนักเตะที่เปิดมาได้ทั้งหมดนะน่าจะประมาณ ห้าพันห้าร้อย M นะทุกคน ถ้าขายออกก็ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะนี่นี่คือคาดเดาถ้ามี เอฟ บี พี บวกอ่าคูปองลดภาษีน่าจะได้ประมาณ สี่พัน เลยนะทุกคน น่าจะประมาณนี้นะครับ สี่พัน บาท สี่พัน M แล้วก็บวกของเดิมอีกสี่ตอนนี้บวกไป ห้าพัน แล้วก็เป็น เก้าพัน นะทุกคนทั้งหมดตอน ทีแรกผมมีตังประมาณสามร้อย สองร้อยกว่า M นะ ก็หักไปก็ได้ประมาณ แปดพัน กว่า M ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนเฮ้ยไม่แย่นะ ถ้าเราเปิดถ้าเราดวงดีเปิดการ์ดได้ตัวดีเนี่ยมันก็ไม่แย่นะทุกคนถ้าใครได้แบบของเกลือๆไม่ถึงพัน M แบบนี้ก็คือ รับชะตากรรมไปนะสำหรับผมส่วนตัวผมว่าผมมันคุ้มนะ เออ แปดพัน กว่า M คุ้มนะ คุ้มจริงๆ ที่แรกไม่คิดว่าจะคุ้มขนาดนี้นะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับแชมเปี้ยนพาสสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปแจกรหัสนะผมก็คงต้องลงคลิปนี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปก็คงต้องเป็นคลิปแจกรหัสแหละเนาะก็ต้องตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอไปก่อนนะครับผมก็ยังปั้นไม่เสร็จเลยนะเพื่อที่ให้มันครบจริงๆก็ผมกะจะเก็บบวกห้า สามสิบตัวเลยค่อยแจกนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วเหลืออีกครึ่งทางนึงเลยนะครับ อ่ะก็ต้องลงคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ลาให้ไปก่อนนะผมบ๊ายบายจุ๊บ